ดงราชา องค์นาคีสีบาดาลโลปกายคนงามอาการวังคำชะโนดเมือง แดนดินแห่งมนต์นาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาขององค์เจ้าญาติ เอ๋ย
สดุดี องค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามบุตรทอง งามสานาคิดดุจดังนินสว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลา องค์ นาคี ภาพจานีอ้อยซอยน้ำก็หอม แพง วรกายเหลืองทองงามสุขอาราม องค์เอวนามงดงามคือไม่ลำแก้ว ผิวพงพงทองโก ดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนามองค์นาคินีสีปทุม ละแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขทั้งเหลืองเขียวแก้วดูดังแก้วแทงทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดูเรียเทวสิทธิ์ตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้า เล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอกก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทาน สุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จใดด้านดาวสะสมสร้างบารมี อันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพระลงยาทาน บริวารนั้นกวางใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาลประทานพรลูกล้านทาน
ขอเชิญองค์เจ้ายา อัญเชิญมา ให้พรพนมกรยอไหว้วอนขอพ ท่านพร้อมคมา มาลา อันไปสี ทรงยินดีน้อมบูชา ถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริง สัจจาและวาจาที่ตั้งมา ต่อองค์ท่าน ขอจงทรงบันดาลให้ท่านมนต์สำเร็จสิ้น ถวายกองขอบูชา องค์นาคา นาคีท่านทรงดลและบันดาลและโลกลานเจริญคุณ ขอมนต์พระชินสี นาคนาคีและนาคา ทรงโปรดพระเมตตาให้พ้องข้าสุขสมหวัง หวังสิ่งใดให้สม พร
ลอยลงถึงวาง
เทิงกลางเก้ากระหม่อม โผงขาพร้อมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลงทีเกติยาบนสัมพุทธาพระเกติยังคุณนั่งพระกลางตั้งเกืองบัลเลิงอยู่วางสมยังมุรังคาถาปุโยพสุงคโตปุโยยิประเสริฐสิ่งประโยยืนประกรณ์พะเลือนความการ ญาณสัมโพธิยาพระสมทีสกา ประสาพยุตตยาด้วยผงขาจังหอมใจเพียงหอมมาหอมใส่มาโนไม่น้อมขาบ โน วาย โอได้เพิ่งเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพยานพระเพียงกันวัดพยัคฆชัยยาไสของถึงมนสงสารวันเคยกองเมื่อมองยาได้พานสงสารยาได้เวียนอย่าเปลี่ยนเปลี่ยนปันผู้แนวสวนสั่นยิ่งประเสริฐผู้สิ้นยังยิ่งไม้กอบถวายงอยืนลำเลินงอเถิงทำอันเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตยานอันฟุขามาดไม้มโนไม่จังน้อมขาบ น้อม วาย ว่าสาธุเถิดโอ ละนัง
สาธุสาธุสาธุสวยงามมากครับ ในการรำถวาย ครับ สำหรับตัวใหญ่ที่สุดครับตรงด้านกลางครับกำลังจะเริ่ม กำลังจัดเตรียมรอเจ้าภาพอยู่ครับ ก็คงจะเป็นช่วงบ่ายเพราะว่าโต๊ะใหญ่เหลือเกินครับ นะครับบัลลังก์เก้าเศียรครับ เศียร พญานาคครับผม ทะลุ ตรงเนาะครับผมตรงข้างหลังคาครับ ถือว่าโต๊ะสูงมากครับ สำหรับขันน้ำมนต์ครับเอาขันที่โต๊ะแรกนั่นแหละครับ ครับ เอาโต๊ะแรกเป็นเกณฑ์เลยครับโต๊ะนี้บ่ค่อยสวยปานใดครับ
เจริญก้าวหน้า สำเร็จ สำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ของลูกของหลาน
ท่านผู้ชมครับ ผมมี แนวสิเว้าสู่ทุกท่านฟังครับ องค์แรกของคำชะโนดเลยครับ ถือว่าองค์ประเดิมองค์แรกเลยครับ ของคำชะโนดสิพาทุกท่านไปชมครับ เมื่อวานนี้ผมได้ทราบข่าวครับ คือองค์นี้ครับ องค์ประเดิมองค์แรกเลยตั้งแต่เป็นคำชะโนดมาครับ มีพิธีใหญ่บวงสรวงก็คือองค์นี้ครับ กำลังจะบูรณะขัดผิวเพิ่นให้เหลื่อมให้งามครับขัดเป็นบางส่วนแล้วครับอยากเห็นเนื้อแท้ ครับขององค์ท่านครับ อยู่ตรง ประดิษฐานอยู่ที่ โต๊ะหมู่บูชา ที่ใหญ่ที่สุดครับที่อยู่ลานบวงสรวงแล้วก็ที่คำชะโนดนี่ครับ สวยงามมากครับท่านที่ ได้แวะเวียนมากราบไหว้ก็ให้ทราบได้ว่าองค์นี้คือองค์แรกเลยครับ ถ้าขัดเนื้อที่เป็นสีดำออกนี่ก็คงจะสวยงามครับผม สังเกตตรงพระหัตถ์ท่านครับ ตรงมือท่านครับ สวยงามครับ